เบิ่งจิหล่อเพิ่น ขออนุญาตหน่อยเด้อ ขอชมแหน่ โอ้ ยามนี้ก็มีจิหล่อเนาะ หรือมันเริ่มฮอดยามมันแล้วบ่ จิหล่อยามนี้ เริ่มแล้วบ่นี่ สบีดาย โดย สบีดาย นี่นะ ข้าวสุกนี่ เพิ่นนึ่งไว้นี่ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย แต่ว่าคนขายนี่แบบงามสุดๆ สวยสุดๆ มารอบก่อนยังบ่ปานนี้ คันเป็นประเภทปลาหรือว่าของสดนี่ต้องเข้ามาทางในจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> สบายดี อยู่ดีมีแฮงบ่ เป็นไงคือยังนอนอยู่แบบนั้น
เอ้า เมื่อยนั่งแล้วก็นอน เมื่อยนอนแล้วก็นั่ง
สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงเว้าจ่อยๆ มาแล้วครับ ลุงปีเตอร์ เลาะเซาะแซบนะครับ ขอตัดเข้ามาบรรยากาศของตลาดยามมื้อเช้านะครับ ที่ตลาดพุทธวงศ์ครับพี่น้องครับ ลุงปีเตอร์พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้าครับ ว่าตลาดพุทธวงศ์ยามมื้อเช้านี่สิมีอาหารการกินหรือว่ามีของสดอีหยังบ่นะครับ เฮาเคยมาแต่ตลาดแลงนะครับ มื้อนี้มาตลาดเช้า ลองเบิ่งครับพี่น้องว่ามีอาหารอีหยัง ไปนะครับ เช้าๆ ตลาดพุทธวงศ์ รถก็มาจอดหลายอยู่เด้ ขนมครับ ทางเข้าตลาดนี่จะมีขนม บรรยากาศโดยรวมนะครับ พี่น้องเฮาก็บ่ค่อยได้มาเดินหลายคือช่วงแลงๆ ก็สิแบบประปรายเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะมีขนมมายายซะก่อนทางเข้า บ่อยากกินขนมก็กินแนวอื่น พี่น้อง สบายดี แม่ค้าน้อย นี่ครับ ขนมเพิ่น เดี๋ยวสิมาออกมาอุดหนุนเพิ่นก่อน เฮาสิออกกลับ อันนี้กำลังแชทหาคนมาซื้อแนวกิน สบายดี นี่ ยิ้มหน่อยหนึ่ง ของกินเพิ่นครับ ยามมื้อเช้าสิมีปิ้งตับ ปิ้งตับนะครับ ไส้กรอกนะ ทอดเนื้อแห้งนะครับ แล้วก็อาหารเป็นถุง เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ หลายอย่างนะครับ ข้าวเหนียวนะ ปลาแห้ง ทางพุ้นก็มีขนมพร้อม มีเบอร์เกอร์เนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ขายรวมๆ กัน เนี่ย มีขนม โซเซ ลูกสาวซื้อไปกินอยู่ไส ฮะ กินอยู่เฮือน ไปแล้ว ได้ของกินที่ถูกใจ พี่น้อง ตลาดเฮา ยามมื้อเช้าก็สิมีของมาขายคือเก่าเด้ แต่ว่าคนมาเดินตลาดนี่น้อย ยามมื้อเช้านี่สิบ่ค่อยหลายปานใดครับ มีประเภทว่าหมากไม้นี่ หมากแอปเปิ้ลนะครับ สาลี่ สตรอเบอรี่นะครับ มีของขายนะ ยามมื้อเช้าก็สิเอามาขายคือกัน ผลไม้เด้อครับนี่ ร้านนี้ มะม่วง ข้างในเพิ่นก็สิเป็นแบบมีของสดคือกัน แต่ว่าก็ต้องเข้าไปเบิ่งนะครับ แล้วก็มีอาหารกินตอนเช้า ขายเครื่องนะครับ เสื้อผ้า รองเท้า ข้างใน ย่างเลาะเบิ่งข้างนอกก่อน บ่เคยมาตอนเช้าจักเทื่อ สาลี่ครับพี่น้อง สบายดี <laughs> โอ้ มาตลาดเช้านี่งามกว่ามาตลาดตอนแลงเนาะ เพราะว่ายังหน้าสดใสอยู่เนาะ คันมาตอนแลงนี่แบบบ่อยากสดใสปานใดแล้ว เพราะว่ามันเบิดมื้อแล้วเด้ นี่ครับพี่น้อง ผัก อาหารการกินนะครับเนาะ มาเตรียมไว้นี่ ว่าง่ายๆ ว่าขายตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงไปเลย ขายแต่เช้าฮอดแลงเลย ข้างหลังนี่มีจ้ามพร้อม สบีดาย สบายดี อันนี้จ้ามหยัง
จ้ามไตไก่
ไตไก่ ขายเท่าใดแบบนี้
ไม้ 2,000
ไม้ละ 2,000 เท่านั้น บ่ได้แพงนะครับเด้อ
จักหน่อยก็ได้ไปแล้ว
ไปไส
ลาวเว้าหยอก
เนาะ ไปพุ้นละ ไปอเมริกาพุ้นแหละ ขายไตไก่ครับพี่น้องครับ ไม้ละ 2,000 เท่านั้นนะครับเด้อ บ่แพงนะครับ เป็นอาหารเช้า กินเล่น กินอีหลีก็ได้ ทางพุ้นยังทันเตรียมเครื่อง ยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวจั่งไปหาลาว ขนมปังก็มี ผลไม้ก็มี พี่น้อง โอ้โห จิหล่อพี่น้อง จิหล่อ นี่ ยังมีอยู่เนาะ จิหล่อนี่เนาะ หนังเค็ม จิหล่อยามนี้ก็โตใหญ่เนาะ โตใหญ่เติบอยู่นะพี่น้องเอ้ย จิหล่อยามนี้ก็ใหญ่ละ มะม่วง ข้างบนก็มีกบอีก ยายแม่ลาวกำลังเลือกกบอยู่พุ้นนะ ตลาดเช้า ฮะ น้ำท่วม <laughs> สบายดี ข้อยคาเวียก ข้อยเลยบ่ได้มาทางพี้เลย อยู่ดีมีแฮงบ่ จั่งใดคือยังนอนอยู่แบบนั้น
เอ้า เมื่อยนั่งแล้วก็นอน เมื่อยนอนแล้วก็นั่ง
โอ้ย ปากนี่คัก แดงคักแดงแน่ พุ้นน่ะ สาวงามตลาด
สาวงามเมืองยมราช
ยมราช
แขวงคำม่วน ขอบใจ
ตลาดหยังนะนี่
พุทธวงศ์
พุทธวงศ์
แม่น
ตลาด
ซื้อหยังช่วยน้อง แฮงหมานนะกว่า
ตลาดพุทธวงศ์ พี่น้อง
เอาหนังเข้มบ่
มีหม่องเฮ็ดกิน
เอง
เดี๋ยวย่างเลาะซะก่อน ใจเย็น
ๆ มื้อใดล้มแล้วบ่โครงการ
บ่ บ่ล้ม บ่ล้ม บ่ล้ม
บ่
เขายังบ่ทันมีเวลามาซื่อๆ ใจเย็นๆ
น้องละถ้าขาย อ้ายผัดมาต้มบ่ทันเปื่อย ขอบใจ
<laughs>
อ้ายก็อ้ายใจดำ
แซ่บอยู่บ่ล่ะ กินแล้วเป็นไง
เออ กินแล้วก็อร่อย
กินแล้วก็อร่อย
แซ่บนัว
เพิ่นกินกาแฟลุงปีเตอร์นะครับ แซ่บนัวเลยเพิ่นว่า เพิ่นเลยอยากขาย อันนี้ไปเฮ็ดหยังกินบุนี่ครับ กินบ่ได้ดอกครับนี่ ไปผูกแขน <laughs> พ่อใหญ่เนาะ โดย
เสื้อน้องก็มิดจ้อยม้อย กาแฟก็มิดจ้อยม้อย
โอ้ย เสื้อหมอฮ่อมก็หายากแท้ๆ เดี๋ยวนี้ ของแท้มันหายาก เอาแบบนี้มาให้ก็เจ้าสิอยากอายเขาเด้ ข้อยใส่เป็นรูปข้อย
อายเฮ็ดหยังก็โปรโมทเลยเนาะ เสื้ออ้ายข้อยเด้อ ช่องแชนแนล
นั่นน่ะ จักเนาะ อย่างนี้ หนังเข้ม ผัก มามื้อนี้มาสองคนเด้อครับ แม่ค้าเฮาบ่ได้มาผู้เดียว บ่แม่ค้า มาสองคนบ่มื้อนี้
โดย มาสองคน
<laughs> อยู่ในท้องคนหนึ่ง โอ้ บักหุ่งพี่น้องพุ้น เฮ็ดหยังกินแม่
หลกกะฮอกขายลูก
โอ้ หลกขายบ่ฮะ
นั่นแหละ
โดย โดย ของอยู่ของกินก็ของพื้นบ้านแหละครับพี่น้องครับ นี่ทางนี้ก็เป็นของมาแบบในชนบทเฮาออกมาหาเลาะขาย ไปหามาเนี่ยครับพี่น้อง หอยกาบกี้เนาะนี่เนาะ หอยกาบกี้เด้อนี่ อันนี้เป็นหอยกาบกี้ ขายจังได๋หอยกาบกี้จังซี่
ถุง 10,000
ถุงละ 10,000 กีบ 10,000 กีบก็ประมาณ ตีแบบกลมๆ ง่ายๆ ก็ 20 บาท แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่อยากถึงละ เบิ่งจิหล่อเพิ่น ขออนุญาตหน่อยเด้อ ขอชมแหน่ โอ้ ยามนี้ก็มีจิหล่อเนาะ หรือมันเริ่มฮอดยามมันแล้วบ่ จิหล่อยามนี้ เริ่มแล้วบ่นี่ โอ้ จิหล่อฮอดยามมันแล้วเนาะ ลวกบ่ ลวกแล้วก็ผัดบ่ เอาไปผัดจังซี่บ่ หอยกาบกี้ โอ้ อันนั้นทำการใส่ขี้บ่นะ เด็ดขาซื่อๆ เนาะ นั่น นั่น ขนาดยังพันเด็ดมันไปก่อนล่ะ ตัวหนึ่งก็มีราคาเด้ครับ ต้องไล่คุบเอาเด้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิไปหาได้
เอาเลย ไม่ฮู้มันนั่นแหละ
พี่น้อง
มีตัวใหญ่เนาะ ปีกเบิดละ
แม่น แสดงว่าฮอดยามมันแล้วบ่นี่บ่าวเก้า ยามจิหล่อบ่ เดือน 11 โอ้ ตอนนี้บ่แม่นยาม แต่ว่ายังพอมีขาย พอได้ขุดอยู่แม่นบ่ ใบตองก็เอามาขายพี่น้อง จิหล่อเฮ็ดเป็นถังๆ ไว้บัดนี้ ขายจั่งใด
50,000
50,000 อันนี้ฮะ โอ้ กะละมังละ 50,000 กีบ ประมาณ 80 บาท กลมๆ เนาะ ตีกลมๆ ประมาณ 80 บาท กะละมังละ 80 บาท พี่น้อง พอซื้อกินอยู่ มาเด้อครับเด้อ มาตลาดพุทธวงศ์ โอ้ย จะแม่นคือกันคัก เมาะ พุ้นน่ะ โอ้ย คือกันคักพุ้นน่ะ มัดผมอีก เป็นตาซ่าง มาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดพุทธวงศ์ยามมื้อเช้านี่ก็คักอยู่เด้ ของกินก็หลวงหลายอยู่นะครับ พวกปลาพวกหยังนี่อยู่ทางในบ่ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งประเภทปลาเด้อครับเด้อ น่าจะอยู่ทางในพุ้นครับปลา ฮะ แม่น สบีดาย
สบายดี
โดย สบีดาย นี่ ตาฮักขนาดเลยครับ แม่ค้าน้อยเฮา เป็นไงช่วงนี้ขายดีบ่
โดย
ขายดีอยู่เนาะ
บ่ปานใด
บ่ปานใดบ่
โดย แม่น
เป็นย้อนหยัง คนบ่ลงมาบ่
ฝนตกแน่
ฝนตก โดย ฝนตกคนก็เลยบ่ค่อยลงมาปานใด แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบนี้บ่มีฝนแล้วนี่ มื้อนี้มีหมอกเบิดเลยเด้ อ้ายขับรถมานี่หมอกเต็มเบิดเลยเด้ ขาวเบิดเลย แบบนี้คนสิหลายบ่
หลาย
หลายบ่มื้อนี้ฮะเอ้า
โดย
ขอให้หมานๆ เด้อ
โดย ขอบใจ
โดย ขอบใจ ขอบใจ อันนี้เป็นเส้นหยังอันนี้
เส้นดำ
เส้นดำบ่นี่ อ๋อ ฮะ นักฮ้องใต้ดินว่าซั่น เบิ่งดูพี่น้อง ฉายาเพิ่น นักฮ้องใต้ดินครับ จิหล่อ จอลี นักฮ้องใต้ดินว่าซั่น ฉายาเพิ่น โอ้ หลายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น เพิ่นก็เป็นตั้งใจขุดมาจบเจือเนาะ อันพวกเอามาขาย เพิ่นไปขุดมาบ่ หรือจั่งใด หรือไปรับซื้อเขามา
เพิ่นก็เจ้าไปขุด
ขุดบ่
แม่น
โอ้ ขุดเองเลย
ขุดเองขายเอง
ขุดเองขายเอง บ่ได้เลี้ยงตั๊ว
บ่ได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงเนาะ
ธรรมชาติ มาขายแล้วก็ซื้อแป้งนัว ซื้อเผ็ดกิน
โอ้ เว้าง่ายๆ ว่าหาของธรรมชาติ
แม่น
มาขายในตลาด
แม่น
ได้เงินแล้วก็ซื้อเอาแนวที่เฮ็ดบ่ได้นี่เมือ
แม่น
ประเภทว่าผงชูรส
แม่น
เขาฮ้องว่าแป้งนัวเนาะ
แม่น
น้ำปูน้ำปลานี่แหละติ
แม่น
โอ้ เป็นจั่งซั้น
พอแล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็อาชีพชาวบ้านแนวนั้น
อ๋อ ตอนนี้คือแล้วแล้วเด้นี่ นานี่เนาะ
ฮะ
นาแล้วแล้วเด้นี่เนาะ
แล้ว
ถ้าแต่เกี่ยวบัดนี้แม่นบ่
ถ้าแต่เกี่ยว
ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะแม่นบ่
เดือน 11 เออ
ใส่ปุ๋ย เบิ่งแยงมาแล้วแม่นบ่ น้ำหญ้าน้ำหยังเนาะ โอ้โห พุ้น แม่ค้าขายหมวกให้ข้อยหั้นนะ เห็นอยู่บ่
เออ
ลาวชื่อหยัง
เจ๊แหล่
บ่ คนใส่หมวกใส่กุ๊บหั้นแหม
สาวแหล่ ชื่อลาวสาวแหล่บ้านนา
โอ้ จื่อได้แล้วบัดนี้ ลืมชื่อลาวตลอด เพราะว่าบ่ได้มาดู๋ นานๆ ได้มาเทื่อหนึ่ง โอ้ สาวแหล่บ้านนา
ยังบ่มีคู่นะ
ยังบ่มีคู่ โสด
ยังคีกอยู่
ยังคีกอยู่ สาวโสด สาวคีก สาวแหล่
สาวแหล่บ้านนา
สาวแหล่
แหล่เอ้ย แหล่ อ้ายสเตอร์ต้องการ
เอาหมวกมาขาย
เอากุ๊บมาขาย
เอากุ๊บมาขาย
พี่ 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 เอากระสุนน้อยค่อย
บ่ขายบ่มื้อนี้ฮะ ขาย ขายกุ๊บ ข้อยมายามใดกุ๊บเจ้ามันก็ดำแบบนี้ตลอดเลยเนาะ เออ เจ้าเตรียมไว้ขายให้ข้อยบ่ เนี่ย สาวแหล่ หยอกแล้ว
เราเป็นคนบ่มักปาก เครื่องอิหยังนะไอ้
โอ้ย นี่ เจ้าเบิ่งนี่ โตตุ๊กตุนบ่นี่
อามิว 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 มิว ได้พ่อมันตาย นั่นน่ะแม่มันเสียขาว เบิ่งแม่กับพ่อ อาตึงเนี่ยลูก อาตึงเนี่ย เจ้าเบิ่ง ตึง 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 ตึง
น้อยๆ ไหม
ไปไหม ตึงเด้อ ตึงเด้อ อายแล้ว อายแล้ว ตึง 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 ได้แล้ว เฮ้ย ผมหั่นนะ อุ้ย หลาน หลาน
ช่วยไม่ได้
นั่นบ่แม่เพิ่นนะ
แม่เป็นหุ่นกระป๋อง
เออ พ่อก็คดกองหย่องอยู่ดิ เออ พ่อกำลังสลบเหมือดอยู่พ่อ เซาเมื่อย เซาเมื่อย เฮ้ย นอนเอาหกโตเลยวะ
เอาไว้ยังเอาโตไม่ได้หน่อย
บักแอปเปิ้ล หน่วยขายจังใด
เป็นโล โล 35
โลละ 35 เอาลองสั่งมาดูโลหนึ่ง ซื้อหมากอันนี้แหละไปฝากน้องสาวจังหน่อยครับ ได้ของต้อนเพิ่นจังหน่อยเนาะ บ่าวเก่าเนาะ
ครับผม
พอได้ของต้อนเพิ่น ดีกว่าบ่มีเนี่ย ฮะ
ขี่รถจักรบ่
ขี่รถจักร เช่ารถจักรมา เช่ามันทางท่าแขก
รถใหญ่เป็นจั่งใด น้ำมันแพง
มันยากทางเข้าไป รถใหญ่ รถจักรมันสล็อกแซกแลก มัน
ไปซอยน้อยบ่ได้เนาะ
แม่น มันเข้าไปได้เด้
เมียแหละไว้อยู่เฮือนเนาะ เป็นมเหสีอยู่เฮือน
ฮะ
เมียแหละเป็นมเหสีอยู่เฮือนเนาะ
โอ้
ผัวละนักล่า
นักล่า
นักล่าความเว้า
นักล่าความเว้าอีก
กินนำความเว้า
กินนำความเว้าอีก เบิ่งดูคนลาวเว้าใส่ข้อย
อ้าว ก็กินแล้วบัดนี้ อ้ายไปบัดนี้ก็อ้ายก็ได้เงิน
แม่นบ่
อ้าว น้องเบิ่งเจ้าบัดน้องเสียเงิน อ้ายบัดได้เงิน
ว้าย
ขอบใจหลายๆ ขอบใจล่วงหน้า
<laughs> หาฮักได้แล้ว เดี๋ยวสิหาของมาต้อนลาวอยู่ดอก เสื้อยังบ่ลืมดอก ยังบ่ลืมดอก แต่มันบ่ได้มาแบบดุๆ หั้นนะ คือว่าให้เพิ่นขายนำ ให้ขายซอยแม่ เออ แม่กับลูกครับ แม่กับลูก ซื้อหมากไม้ไปฝากน้องสาวก่อน พอดีแนวต้อนเพิ่น
ป้า แล้วเอาไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวจะไป
โดย ขอบใจ ไป เดินทางกันต่อครับพี่น้องครับ
ดูไป
ฮะ
นี่ครับ หมากแอปเปิ้ล เอาให้โลนึง
เอาให้อีกโลนึง เก้าซื้อโลนึงคือกัน
คนลาวเหรอ
บ่ คนไทย
ไทยบ่
<laughs> มาดุหลายจนไปกลายเป็นคนลาวแล้ว
ไอ้เต๋อก็คือคนลาว
เออ เว้าความลาวจนเป็นละ
บางเทื่อก็เมือบ้านกันอยากเว้าลาวเลยนะ
โอ้ย เว้าลาวเบิดนั่นแหละ
เข้าใจเด้อ
อยู่บ้านก็ได้ สบายดีเจ๊ อยู่ดีมีแฮง หมากถั่ว หมากอันองุ่นลาวงามขนาด สีเขียวดีขนาดนี้ ไร้เม็ดอีก หมากไม้ หมากไม้ เก็บผักอยู่เลย อันนี้ก็เก็บผักคือกัน สบีดาย สบายดี ขนมปัง อันนี้ขนมปัง บ่มีไส้บ่ ขายแบบนี้เลยเนาะ นี่เป็นร้านขายแนวกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวผัดเป็นใส่กล่องขายเลยครับ อาหารเช้าเนาะ เป็นอาหารเช้าเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ เลย หอมๆ เลยพี่น้อง มายืนอยู่นี่น้ำลายแตก เออ เฮ็ดคักเด้ มีร้านกาแฟนำได้อยู่นี่ ได้ยินว่ามีร้านกาแฟนำ เดี๋ยวเราเอานี่ไปไว้ใส่รถก่อน หนัก เอาหมากไม้ไปใส่รถไว้ก่อน หนักพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อย ว่ามีตลาดที่ว่าเป็นเครื่องสด เป็นเครื่องสด เป็น ไปเบิ่งก่อน บ่าวเก้า เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างในพุ้น ว่ามีหยังแหน่ปะ เอามาสิขนมคือกันพี่น้องเอ้ย ขนม เพิ่นสิเน้นเป็นขนมทั้งแบบว่า ซื้อมากินง่ายๆ ไปสวน ไปฮั้ว ไปฮั้ว ไปสวนจั่งซี้นะ ข้าวสุกนี่เพิ่นนึ่งไว้นี่ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย แต่ว่าคนขายนี่แบบงามสุดๆ สวยสุดๆ มารอบก่อนยังบ่ปานนี้
สวยจนค่ำ จะได้
มารอบนี้นี่ โอ้ย คือมางาม มาขาว มาเนียน มาเฮ็ดอ่องต่องอยู่แท้ แม่ค้านี่ ไปกินอีหยังมา คอลลาเจนละเจนนำเขาอยู่บ่
บ่ได้กินหยังดอก กินแต่มาอร่อย
ว้าย อีหลีนี่บ่ ข้อยสิไปหากินก่อนเด้อซั่นเด้อ ไปหากินอยู่ไสคือหมากอร่อย มันมียามอยู่บ่
มีหั้นแหละ
เป็นยามอยู่ติ
โดย
ยามใดมันออก
ยามใดก็มี
บ่ หมากอร่อยมีซุยามติ ยามอยากหั้นล่ะบ่ติ
แม่น
แม่ค้าก็ได้แต่นั่งกินหมากอร่อยว่าซั่นแล้ว อิจฉาลาวเด้ โอ้ ฮ้านตำบ่นี่พี่น้อง ฮ้านตำบ่ ตำแต่เช้าเลยครับพุ้น สับบักหุ่งไว้ถ่าแล้วเด้อ ผู้ใดอยากตำมาเอาเด้อครับนี่ สับบักหุ่งไว้ถ่าแล้วเด้ ก็ตำบักหุ่ง มีเครื่องของขายนะครับพี่น้อง ปลาบ่ กะละมังปลาบ่นี่ ซาลาเปา ลูกชิ้นพี่น้อง ว่าง่ายว่าทางในนี่ก็มีคือกัน แต่ว่าก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพิ่นมาขาย แม่เพิ่นขายนี่ ของกินสุก
ลาบปลา ต้มหน่อไม้ แจ่ว
ลาบปลา ต้มหน่อไม้ แจ่วกบ ของกินสุก แจ่วปลากด
ส้มหมู
ส้มหมูนะพี่น้องเด้อนี่ มา ส้มหมูนี่ขายได้ไหนแม่
ห่อ 5,000
ห่อละ 5,000 กีบเท่านั้น โอ้ เข้ามาตลาดพุทธวงศ์พี่น้อง เข้ามาทางในเด้อครับเด้อ นี่ครับ ลุงปีเตอร์จื่อได้แล้วนี่ คันเป็นประเภทปลาหรือว่าของสดนี่ต้องเข้ามาทางในจักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยายอยู่ทางนอกเด้อ ปลาเพิ่นสิอยู่ทางใน เข้ามาอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ย่างเข้ามาจักหน่อยหนึ่ง เข้ามาตลาดพุทธวงศ์นี่ คันอยู่ทางนอกบ่ได้กินเด้ บ่เห็นแล้วก็เมือเลยเนาะ คันบ่ย่างเข้ามาหั่นนะ คันย่างเข้ามาแล้วได้กินปลาสดๆ งามๆ เลยพี่น้อง ปลางามๆ ปลาใหม่ๆ ปลารวมครับอันนี้ ขายกล่องเท่าใดปลารวมจังซี่ 10,000 กีบ อุ้ย 10,000 กีบพี่น้อง นี่นะ กล่องนี่นะ 10,000 กีบ
อันนั้นละโล 35 นี่กล่อง 10,000
โอ้ กล่องปลาน้อยนี่กล่องละ 10,000 กีบพี่น้อง ปลาขาวเนาะ มันถืกมองบ่ หรือถืกสะดุ้งหรือจังใดแบบ ปลานี่นะ
ถืกตุ้มเขา
ตุ้ม ที่เอาไปดักใส่ทางน้ำไหลๆ หั่นน่ะวะ
แม่น
โอ้ ใส่ตุ้ม ปลานิลครับพี่น้อง นี่ปลาค่อ ปลาสดๆ เลยเด้อครับเด้อ หลายครับอยู่นี่ ข้างในก็เป็น ว่าง่ายๆ ว่าก็มีเครื่องมีของขายประมาณนี้แหละนะครับ ให้พี่ให้น้องได้มาแวะซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับ ตลาดพุทธวงศ์นะ อยากได้เสื้อผ้าหน้าแพร รองเท้า ของใช้ของสอยต่างๆ ก็มีครบเบิดเด้อครับเด้อ กระเป๋าก็มีนะ ทางพุ้น ให้เฮาย่างเลาะไปทางจังได๋ อันนี้แมวกำลังสิออกลูกอันนี้ ตุ้ยขนาด <laughs> นอนเล่นแหละเนาะทางพุ้นน่ะ นอนถ่าลูกค้าพี่น้องเอ้ย VIP ขนาดเลยครับ พากันนอนถ่าลูกค้าแล้ว นอนเซาเมื่อยแล้ว เสื้อผ้าหน้าแพรครับพุ้นน่ะ หลายๆ ใหญ่ๆ อยู่ สบายดีอ้าย นอนถ่าลูกค้าเนาะ รองทงรองเท้าเด้อครับเด้อ มีขายครบเบิดนะครับ ของใช้ของสอย รองทงรองเท้า กระเป๋าก็มีขายนะครับเด้อ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ เอาบ่ บ่าวเก้า กระเป๋าเจ้านี่ยังใหญ่บ่พอบ่เนี่ย นี่เป็นร้านขายเครื่องยิบย่อย สบายดี
สบายดี
เฮามาซื้อเกิบอยู่นี่แหละมื้อน่ะ เฮามาซื้อเกิบอยู่ร้านนี้แหละ สบายดี ถุงเท้านี่น่าสนใจอยู่เด้ ซื้อถุงเท้าใส่เมือซะบ่ รองทงรองเท้าแฟชั่นนะครับ ของน้องๆ แม่ญิง โอ้ นี่ เฮาซื้อกับลาวนี่ เฮาซื้อเกิบเทื่อก่อน เฮาซื้อกับลาวนี่ สบายดี
สบายดี
ขายดีบ่ช่วงนี้
บ่
บ่ปานใดบ่ บ่ค่อยดีบ่ คนบ่มาบ่
แม่น ฝนตก
ฝนตก ฝนตก เอ้า เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ดีขึ้นเนาะ อันนี้เป็นถุงหยังอันนี้
ถุงตีน
ถุงตีน เป็นรูปตีนเลย มันใหญ่บ่นี่ เฮาใส่ได้บ่
ได้อยู่
แท้วะ
ได้อยู่
มา เอามาลองเบิ่งดู เอามาให้เฮาลองเบิ่งจักคู่ได้ไหม นี่ เอาบักลายนี่ มันคือมีข้างเดียว มาเบิ่งให้เฮาเนี่ย เฮาอยากได้แบบนี้ สีน่ะ สีที่เฮาอยากได้ เออ นั่นๆ มา คู่หนึ่ง คู่เท่าใด
คู่หนึ่ง 5,000
5,000 กีบ
โดย
ใส่เลยครับพี่น้อง ใส่ได้อีหลีบ่นี่
โดย
มันสิบ่น้อยติ
บ่
บ่น้อย
พอดีอยู่
พอดีอยู่ นี่ 5,000 พอดีเลยพี่น้อง 5,000 กีบ อ่ะ บ่ต้องใส่ดอก เฮาสิใส่เลยนี่ ใส่อีกเลยพี่น้อง น้องชื่อจั่งใดนะ
ชื่อยี
ฮะ
ชื่อยี
ยี น้องยี
โดย
โดย ตกลงยังโสดคือเก่าอยู่บ่
ฮะ
ยังโสดคือเก่าบ่ บ่มี แม่น ยังบ่มีแฟน
บ่มี
บ่มีเลย
แม่น
คันมีคนมามัก สิมักเขาอยู่บ่ล่ะ
มัก
มัก เฮ้ย คักอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ น้องยี น้องยีเด้อครับเด้อ เป็นเจ้าของร้านขายเครื่องเนาะ กระโปรงกระเป๋า รองเท้า
แม่น
มีครบเบิด เครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆ มาอุดหนุนได้ บ่แพงหรอวะ
บ่
ลดราคาให้เขาแหน่เด้อ คันเขามาซื้อ
โดย
โดย ขอบใจ
ขอบใจ
บ๊ายบาย นี่คือบรรยากาศตลาดพุทธวงศ์ครับพี่น้องครับ แม่ค้าเพิ่นก็สิไปหากินแนวบักอร่อยเพิ่นละ เฮาก็เมือคือกัน ได้หยังกิน กินข้าว เจ้ามันกินข้าวอยู่พี่น้อง เอาซะละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิขออนุญาตลากลับซะก่อนนะครับเด้อ ไว้จั่งพบพ้อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอให้อยู่ดีกินแซ่บ ให้อยู่แจบกินนัวเด้อครับเด้อ ปะโลงโปงเปงจ๊วด สวัสดีครับ